พ่อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วันนี้พบกับผม Savegamer TV นะครับผมจาก channel Savegamer TV ZAZA Gamer นะครับ โอเค วันนี้เราอยู่กันในเกม Hell Landing Hell Car Landing อ่านถูกเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็โหลดสามารถโหลดก็ได้ใน Play Store นะครับ อันนี้ผมก็เล่นมาเยอะแล้ว ตอนแรกจะมีแค่รถจีนะครับผม อันนี้ผมซื้อ รถ รถฮิปปี้แวนนะครับบอกเลยต้องซื้อนะครับ มันจะมาใช้คันนี้เล่นกันครับ อันนี้ด่านผมก็เยอะนะ เยอะอยู่ จะเก็บตังค์ซื้อ ค่ายฐานใหม่ ผมมันอัปเดตมาใหม่นะครับ แล้วก็ดวงจันทร์ ก็ เขาเรียกว่าอะไร Airtime อ่ะ AIRTIME Airtime มันได้เยอะ มา กดค้างเลยครับ รถคันนี้ โอ้โห อึดอยู่แล้ว อึดมาก บอกเลยนะครับ เสียงไม่ค่อยยินนะครับ เพราะผมปรับ นิดเดียวเองเสียงของโทรศัพท์นะครับ ไม่ค่อยชอบเปิดเสียงไง แล้วแบต เดี๋ยวแบตมันลดเร็ว ตอนนี้แบตก็เยอะอยู่ โอเคนะ ใครอยากเล่นก็สามารถโหลดกันได้ที่ Play Store นะครับ เขียนไปเลยเกม รถอะ เขียนไปว่าเกมรถ เดี๋ยวจะทำ Airtime ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวรอจัง นี่ไงครับ ตรงที่มันเนี่ยขึ้นเห็นไหม Airtime เนี่ย Airtime 50เนี่ย ก็บวกตังไป50โอเค ถอยก่อน ไม่แรงขึ้น เฮ้ยโอ้ยน้ำมันหมด น้ำมันหมด เกมนี้มีน้ำมันหมดด้วยนะครับ น้ำมันหมดนี่ก็คือแพ้เลย ต่อเติมได้ เป็นไง เกือบนะครับ รถคันนี้ก็อึดนะ ไม่ใช่เล่นๆนะ โอ้โห ไฟหน้าหายแล้ว ไฟหน้าหลุดไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ผมไม่ได้ สังเกต เดี๋ยวจะมาทำเปิดประทุนกันนะครับผม โอ้โห ซึ่งเรียกเลยว่าดีมาก นะครับผม ครับผมตอนนี้ มาได้ครึ่งทางแล้ว อุ้ยได้อยู่นะครับ ผมก็จะมารีวิว นิดหน่อยนะครับผม แพ้ตานี้ก็เลิกแล้ว ก็ รีวิวสั้นๆนะครับ ก็อธิบายนิดนึง จะให้มาดูอันนี้นะครับ นี่คือการ พวกเครื่องยนต์บูสต์อะไรพวกนี้ก็เป็น อะไรอ่ะ มันเป็นการเพิ่มสมรรถภาพของรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด่านให้เลือกซื้อได้นะครับผม นี่ซื้อ ผมด่านที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ ฮะ อุ้ยมาใหม่เยอะนี่ครับรถไฟเหาะตีลังกา โอเคและรถที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ ตอน ผมก็เล่นนะตอนนั้นก็ รถดับเพลิงมาใหม่ เฮ้ยมาใหม่เยอะอะ รถที่ผมชอบมากที่สุด และผมมี ก็คือ อยู่ไหนอะ นี่ครับ รถแรลลี่ แล้วก็ซูเปอร์ดีเซลนะครับบอกได้เลยว่าเป็นรถที่คันนี้เป็นรถที่ แรงนะครับผม แล้วซูเปอร์ดีเซล 4x4 อันนี้ก็เหมาะสำหรับเล่นในด่านดวงจันทร์นะครับผม อยากได้เงินเยอะด่านดวงจันทร์นะครับผมส่วนรถแรลลี่นี้เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมรถแรลลี่ใช่ไหมครับรถสีน้ำเงินเดี๋ยวผมจะ อันนี้ มันใช้เล่นกับด่านนี้ครับ มันจะเป็น เขียนว่าถ้ำน่า150,000นะครับผมก็ซื้อได้แล้วแต่ยังไม่ซื้อ เดี๋ยว ก่อนปิดคลิปนะครับผม ก็จะมาซื้อ คันไหนดี อันนี้ก็แรงอยู่นะครับ โอเคก่อนปิดคลิปผมก็จะมาซื้ออันนี้นะครับ แต่วันนี้ สำหรับทุกคนนะครับก็ กด ใครชอบนะครับกดไลค์ชอบมากๆก็กรุณากด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคและอย่าลืมติดตามคลิปที่ออก เกือบทุกวันนะครับ เกือบทุกวันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ